สวัสดีครับผม วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Blade and Soul นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง quest ลับนะครับที่อยู่ใน map ฝ่านั่นเองนะครับ เป็นใบ quest ที่ผม drop มาจากตัวมอนก็คือเจ้าสิงโตนะครับ กับเจ้าตัวหมู ผมไม่แน่ใจว่ามัน drop ทั้ง2ตัวหรือเปล่านะครับ นี่ครับก็คือคำสั่งลับจากนภาฟ้าคำรามนะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถรับได้วันละ1 quest นะครับ เราก็ลองกดทำรับดูครับ
도 림냉 비 모두 지령에 따라서 일사불란하게 움직 이도록.
ก็จะเห็นว่าของรางวัลนะครับ ก็จะมีนะครับหินโซ 10 อันนะครับ
척 사 멸 마 태 평천하.
แล้วก็สัญลักษณ์สมาพันธ์1อันนะครับผม โอเค กดรับเลยครับ เจ้า quest นี้นะครับก็คือว่ามันจะให้เราเนี่ยครับเข้าไปเก็บของนะครับในฝ่ายสีฟ้านั่นเองนะครับผม นี่ครับ ภารกิจก็คือให้เราชิงแผนการรบฝ่ายนภาฟ้าคำรามนะครับ เราก็ทำการเข้าไปในฝ่ายนะครับ ส่วนวิธีการเข้าไปง่ายๆครับ เราก็มานี่ครับ นี่เลย ต้นไม้ฝั่งนี้ครับ เห็นว่าจะมีต้นที่สูงที่สุดอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เราก็ทำการปีนเข้าไปครับ นะเป็นการลักลอบเข้ามานะครับผม ทีนี้วิธีการเข้าไปในเต็นท์นะครับ ให้เราอัพ skill นะครับ สำหรับ Force Master นะครับ ก็เป็นตัว SS นะครับ ที่เป็นถอยหลังออกมาเป็นระยะ 14 เมตรนะครับผม เดี๋ยวรอตัวใหญ่ที่เดินได้เดินหลบไปก่อนครับ เรียบร้อยครับ เข้ามาแล้วนี่ครับใบ quest ของเรา ก็ทำการกดรับครับนะเรียบร้อย quest สำเร็จแล้วครับผม แล้วเราก็ทำการ warp ออกเลยครับ นี่ครับง่ายๆแบบนี้นี่เองนะครับ ของรางวัลก็ไม่ได้มากได้มายอะไร ก็เป็นอีกความลับหนึ่งนะครับ ที่ใครอาจจะสงสัยหรือใครที่ยังไม่ทราบนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ใครที่ได้ใบ quest มาแล้วไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรก็อาจจะได้ความรู้เอาไปนำไปใช้กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ